เสน่ห์ของผู้หญิงสร้างได้จากตรงนี้นะคะ ผู้หญิงที่มีเสน่ห์เธอรู้ดีว่า เอ้ย ไม่จำเป็นต้องสวยหยาดเยิ้ม แต่เธอรู้ว่าความรักที่ดีเนี่ยสร้างจากใจที่ดีของเธอนะคะ การที่เราเนี่ยมีจิตใจที่ดี การที่เราเป็นคนที่ดี การที่เราเป็นคนที่เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ เป็นคนที่อบอ้อมอารีมองโลกในแง่ดีเนี่ย พลังนี้นะคะจะเปล่งประกาย และผู้หญิงที่มีเสน่ห์นะคะ เธอจะรักตัวเอง เธอจะดูแลตัวเองดีมากๆเลยค่ะทุกคน ดูแลไม่ว่าจะเป็นเรื่อง mindset ก็ตาม เรื่องเสื้อผ้าหน้าผม เรื่องหุ่น เวลาที่เรารักตัวเองนะคะ เวลาที่มีผู้ชายเข้ามาในชีวิตผู้ชายคนนั้นเนี่ยเป็นผู้ชายที่ไม่จริงใจ เป็นผู้ชายที่ toxic เธอจะสามารถคัดกรองคนเหล่านั้นให้ออกห่างจากเธอได้ เธอจะสามารถที่จะแบบก้าวข้ามผ่านช่วงเวลาที่ร้ายๆไปได้แบบสบายๆ เธออาจจะเสียใจแหละที่ คนที่ เธอรักเธอชอบเนี่ยแบบไปมีคนอื่น แต่เธอจะ move on ได้อย่างรวดเร็ว นั่นเป็นเพราะว่าเธอรักตัวเอง แล้วผู้หญิงที่มีเสน่ห์นะคะ สร้างได้จากการที่เธอเนี่ยมีพลังงานที่ดี พลังงานที่ดีหมายความว่า เธอมี energy ที่ดี เธอเป็นคนที่สนุกสนานร่าเริง เป็นคนที่ยิ้มเก่ง เป็นคนที่อารมณ์ดี คุณเคยเห็นคนอารมณ์ดีไหม ยิ้มเก่งแล้วแบบ เป็นคนที่แบบ friendly ตลอดเวลาอะไรแบบนี้คุณจะรู้สึกว่าเฮ้ยทำไมผู้หญิงคนนี้น่าพูดคุยจังเลย น่าคบจังเลย นี่แหละก็คือผู้หญิงที่มีเสน่ห์สร้างได้จากตัวเรา และสิ่งสำคัญนะคะ สิ่งเล็กๆน้อยๆที่เราเนี่ยต้องดูแลก็คือภาพลักษณ์ของเรานะคะ ภาพลักษณ์ของเรา เราจะต้องดูแลให้ดีนะคะ ทุกคน ผู้หญิงต้องตัวหอม ผู้หญิงต้องผมหอม ผู้หญิงต้องแบบ หุ่นดูดีอะถึงแม้จะไม่ต้องแบบ firm อะไรมากมาย แต่ต้องดูดี และสิ่งสำคัญที่ผู้หญิงทุกคนต้องมีก็คือ ตัวหอมจ้าทุกคน ผู้หญิงต้องฉีดน้ำหอมต้องตัวหอม นี่แหละที่เป็นเคล็ดลับอย่างหนึ่งที่ทำให้ผู้หญิงมีเสน่ห์ค่ะ ปฏิเสธไม่ได้เลยนะคะว่าผู้ชายก็อยากอยู่ใกล้ผู้หญิงที่ตัวหอม คุณก็อยากอยู่ใกล้ผู้ชายที่ตัวหอมเช่นเดียวกัน ดังนั้นกลิ่นหอมที่อบอุ่น หอมที่แบบ ดูแบบมีเสน่ห์ดูแบบอบอุ่น เป็นโทนแบบว่าโทนสบายๆเป็นกลิ่นหอมที่น่ารักเป็นกลิ่นหอมติดทนนาน ต้องน้ำหอมลัคนาเลยนะคะลัคนา Luxury Perfume หอมมากทุกคนเขาเป็นกลิ่นวานิลาที่หอมติดทนนานมาก หอมละมุนน่ะ หอมละมุนแบบอยากกอดอยากอยู่ใกล้อะไรแบบนี้ ราคาน่ารักอีกด้วยนะคะ ครูนุชฉีดแล้วรู้สึกว่าแบบประทับใจมากๆที่แบรนด์เขาทำออกมาได้ดีมากๆเลยค่ะทุกคนน้ำหอมนี้ผู้หญิงใช้ได้ ผู้ชายก็ใช้ได้ค่ะทุกคนราคาน่ารัก อย่าลืมนะคะ ตัวหอมแฟนก็อยากอยู่ใกล้จ้ะหนุ่มๆสาวๆ ใครสนใจ เดี๋ยวจะแปะพิกัดน้ำหอมเพิ่มเสน่ห์ไว้ให้นะจ๊ะ